สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผม Diamond Gamer TV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสูตรการนอนแบบพิเศษพิเศษนะครับ ท่านผู้ชมเห็นคุณออยนอนไหมครับ คุณออยครับพอเสียงนะครับ นะครับ ดูท่านผู้ชมดูดีๆครับ คุณออยสามารถนอนแบบผมผมได้คุณเห็นไหมครับนะเจ๋งครับ เท่มาก นะโอ้ ดูมัน นะครับ วิธีการนอนนะครับ อย่าง วิธีการนอนแบบผมผมนะครับ คุณออยออกมาก่อนครับ
นั่งยอง
นอนแบบปกติครับ นอนแบบปกติครับ นะนอนแบบปกติจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ คุณลุกครับ นะ นอนแบบผมผมวิธีแรกต้องย่องก่อนนะครับ ย่องครับ แล้วคุณกดที่เตียงครับ นั่นมันก็จะกลายเป็นการนอนแบบนี้นะครับ นะ ในขณะนี้ผมก็ง่วงแล้ว คุณลุกได้แล้วจะนอน หนาวเลยผมว่าผม
ตื่นตื่นไม่งั้นจะทุบเตียง
นะครับ มาคลิปนี้ก็ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยจบอย่างนี้จบอย่างนี้เออเออ
จำ